สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาดูแมวน้อยน่าสงสารนะคะ น้องออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ สรุปแล้วค่าใช้จ่ายหมดไป สี่พัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งน้องแข็งแรงมากเลยค่ะ กระโดดยองๆเลยค่ะ หญิงมอรับมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เช้านี้ปล่อยน้องให้มาอึมาฉี่ในกระถางทรายนะคะ เสร็จแล้วน้องก็กระโดดออกจากกระถางทรายมาเองเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เราก็กลัวว่าน้องจะเจ็บก็จะคอยอุ้มน้องออกจากกระถาง แต่น้องไม่ให้อุ้มค่ะ ตอนนี้น้องหลบอยู่ใต้ตู้หนังสือนะคะ <laughs> ประเดี๋ยวจะเอาน้องใส่ไว้ในกรงใหญ่นะคะ กระโดดเร็วมากค่ะ เหมือนจิงโจ้เลยค่ะ <laughs> ดูน้องทำหน้าสิคะ เหมือนว่าจะกลัวเจ้าบ้านประมาณนั้น เดี๋ยวจะเอานมใส่ถ้วยให้น้องจิบกินนะคะ น่าจะมีแรงจิบแล้วล่ะ เพราะว่าดูน้องแข็งแรงมาก คุณหมอบอกว่า โอ้ เก่งมากเลยอะ เติมน้ำเกลือให้ปุ๊บแข็งแรงทันทีเลย อืม อีกหน่อยน่าจะอ้วนอุดตุ๊ดอุดตุ๊ด แต่ไม่อยากให้น้องอ้วนเยอะ กลัวว่าน้องจะหนักลำตัวค่ะ ขามีสามข้าง กลัวว่าจะเดินไม่สะดวกนะคะ ไหนลูกไหน ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว แม่ดูหน่อยสิ เดินให้แม่ดูหน่อยสิ เร็วลูกเร็ว ตอนนี้จัดการปูผ้าอ้อมในกรงให้น้องแล้วนะคะ เหมือนน้องจะงงๆกับสถานที่ใหม่ เพราะว่าวันนั้นหลังจากเอามาจากเชียงใหม่ เราก็แวะโรงพยาบาลสัตว์เลยนะคะ น้องก็เลยงงๆนิดนึงกับสถานที่ใหม่ค่ะ ไหนลูกไหน เมียว เมียว ไหนลูกหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาสิคะ แม่ดูแผลหน่อยลูก แม่ดูแผลหน่อย แม่ดูแผลหนูหน่อยลูก อย่าออกมานะคะ อุ้ยดูสิ ยังจะปีนป่ายออกมาระวังลูกไม่เอา เดี๋ยวแผลหนูจะฉีกนะคะ อืมนั่นนั่นนั่นออกมาจนได้ น้องต้องปรับเปลี่ยนการเดินการอะไรอีกเยอะเลยนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะ ออกจากกรงมาเองได้ เหมือนว่าน้องอยากจะหัดเดินประมาณนั้นนะคะ แต่เราไม่อยากให้เดินเยอะเพราะว่าแผลใหม่กลัวว่าแผลจะฉีก นี่ถ้าไม่ถูกผ่าตัดขา มีขาครบสี่ขาคงจะซนน่าดูเลยนะคะ ปล่อยน้องเดินให้ถูกใจเขาสักแป๊บหนึ่งค่ะ ประเดี๋ยวจะเอาน้องเข้ากรงเพื่อว่าจะได้กินข้าวค่ะ ไปเข้ากรงได้แล้วลูก เดินเยอะเดี๋ยวแผลจะฉีกนะคะ น้องกินอาหารเก่งมากค่ะ สังเกตจากการกินของน้องแบบไม่มีจังหวะเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มีความห่วงใยต่อน้องแมวนะคะ ถึงแม้ว่าขาน้องจะไม่ครบสี่ขา แต่น้องก็น่ารักมากค่ะ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ